สวัสดีค่ะ คุณใจนะคะ เปิดสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านสานฝันมาก็ประมาณ สิบเก้า ปีนะคะ อยู่ใกล้โลตัสพระรามสาม อยู่เขตยานนาวานะคะ คุณใจจะพา คุณใจจะเปิดเลี้ยงเด็กตั้งแต่ สอง เดือนถึง สาม ขวบนะคะ เปิด สอง เดือนถึง สาม ขวบนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ผู้ปกครอง เอ่อ มาดูว่าสถานรับเลี้ยงเด็กของเราเนี่ย ได้จัดอะไรไว้บ้างนะคะสำหรับเด็กๆนะคะจะแยกเป็นห้องแต่ละห้องให้สำหรับเด็กๆเป็นชัดเจนนะคะ จะมีไปสามห้องนะคะ จะมีห้องอเนกประสงค์หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์สอง ห้องอเนกประสงค์สามนะคะ ห้องอเนกประสงค์หนึ่งเนี่ย ก็คือจะเลี้ยงเด็กตั้งแต่อายุ สอง เดือนถึง ห้า เดือนนะคะ เราจะจัดพื้นที่ให้เหมาะสมกับวัยของเขานะคะ พื้นที่ของเด็ก ทุกจุดนะคะ มีการทำความสะอาดอย่างต่อเนื่อง ผ้าปูที่นอนเด็ก กูจะซักทุกวันนะคะ กูจะใช้น้ำยาดีนี่ซักนะคะ แล้วก็อบแห้ง กูจะจะมีเครื่องซักสองเครื่อง เครื่องอบสองเครื่องนะคะ เราจะมีพื้นที่ของเด็กทั้งหมด อุปกรณ์ของเด็กทั้งหมดจะใช้ ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาเดตตอล ฆ่าเชื้อทั้งหมดทุกวันนะคะ และสามเดือนเราจะมีการคลีนนิ่งใหญ่กัน นะคะ เด็กๆจะได้รับการพัฒนาการ ในทุกๆด้านไปพร้อมๆกันอย่างสมวัยนะคะ ครูใจเป็นคนเขียนหลักสูตรขึ้นมาเองนะคะ ครูใจเขียนหลักสูตรขึ้นมาเอง นะคะ แล้วก็ ทีมงานพี่เลี้ยงก็จะดำเนินตามหลักสูตรครูใจนะคะ ห้องแรกห้องของเด็กสองเดือนถึงห้าเดือนนะคะ ลักษณะของการจัดวางพื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะ นี่คือลักษณะของเด็ก สองถึงห้าเดือนนะคะ ผ้าสีชมพูที่ท่านเห็นเห็นนี้ก็คือเป็นผ้าที่รองต่อหนึ่งคนสำหรับเด็กนะคะ ในระหว่างวันเราก็จะ เอาเก็บขึ้นแล้วเปลี่ยนผืนใหม่ให้เด็กๆนะคะ มีโมบาย มีโมบายนะคะ มีเอ่อสำหรับ เด็กวัยถึง สองถึงห้า เดือน เราต้องใช้ สื่อพัฒนาการอะไรบ้าง เราจะเตรียมเตรียมไว้ทุกวันนะคะในห้องนี้นะคะ นี่นะคะมุมของเด็ก สองถึงห้า เดือนนะคะ นี่เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้หัดนั่งสำหรับเด็กนะคะ เราไม่นั่งนานนะคะ ไม่นั่งนานเราจับเวลาของเด็กน้อยนะคะ นี่นะคะพื้นที่ สองถึงห้า เดือนของเด็กๆค่ะ นะคะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องเอ่อพื้นที่ของเด็กอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ขวบนะคะ ห้องนี้ก็จะกว้างขึ้นนะคะ นี่คือห้องเด็ก หก เดือนถึง หนึ่ง ขวบนะคะ จะกว้างขึ้น พื้นที่การใช้สอยเด็กจะมากขึ้นนะคะ การบุผนังเพื่อให้เด็กได้เกาะเดิน ใช้ในการคลานก็จะมีกิจกรรมคือแข่งคลานกันด้วยเด็กน้อยทั้งหลายน่ารักมากนะคะกิจกรรมนะเก้าอี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะเก้าอี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะดูนะคะพื้นที่ทั้งหมดจะได้ในระหว่างวันก็เราจะทำความสะอาดนะเราจะไม่ให้ใครขึ้นไปบนนี้นะคะพื้นที่พี่เลี้ยงก็ทำความสะอาดกัน ฝ่าเท้ากันล้างฝ่าเท้ากันนะคะและทุกจุดก็จะมีผ้าเปียกที่ชุบเดตตอนะคะในระหว่างวันเดินไป เช็ดฝ่าเท้าด้วยในระหว่างเข้าพื้นที่นะคะเราเราระมัดระวังมากในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีมุมกรณีที่ฉุกเฉินเด็กเกิดอาการมีไข้ระหว่างวันก็จะมีกักไว้นะคะในห้อง พยาบาลนะคะเราจะแยกเด็กออกไปนะคะนี่ก็ห้องเป็นห้องเด็กประสงค์สามนะคะสำหรับเด็กอายุหนึ่งปีถึงสามปีนะคะ พื้นที่ของการใช้สอยเด็กก็จะมากขึ้นนะคะให้เด็กมีโอกาสได้พัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของเด็กมากขึ้นมีการพัฒนาคือครบสี่ด้านนะคะครูใจจัดกิจกรรมทุกวันครบทั้งสี่ด้านให้สำหรับเด็กๆนะคะ นะคะทุกวันเด็กจะได้รับพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยของตัวเองนะคะ นะคะนี่คือมุมของเด็กสองเดือนเอสเด็กสองเด็กหนึ่งปีหนึ่งเดือนถึงสามปีนะคะนี่นะคะ นี่คืออยู่มุมนี้อยู่กลุ่มนี้นะคะเราจะแยกเก้าอี้ เอ่อโต๊ะชัดเจนนะคะแล้วก็มาดูกันกิจกรรมนี่คือคือกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมเดี่ยวนะคะนี่กิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยของเด็กนะคะกิจกรรมกลุ่มเนี่ยสนุกมากนะคะกลุ่มนี้นะคะจะได้แข่งกันคลานนะคะนี่นะคะเด็กเราเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นอิสระนะคะ นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมเด็กๆวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะจัดให้เด็กๆน้อยด้วยนะคะมีการแปรงฟันนะคะหลังการรับประทานอาหารจะมีการแปรงฟันด้วยนะคะ จะมีให้เด็กฝึก แปรงฟันด้วยตัวเองนะคะกิจกรรมเดี่ยวนะคะกิจกรรมเดี่ยวต่อคนเราต้องทำนะคะ กิจกรรมเดี่ยวและกิจกรรมกลุ่มมีความสำคัญทั้งหมดนะคะและมีการจัดเวลาพักผ่อนให้กับเด็กนะคะจะเปิดเพลงกล่อมเด็กโอ้พี่เลี้ยงขอหลับด้วยคนนะคะเพราะไพเราะน่านอนมากนะคะ น้ำจะเรียกเด็กดื่มน้ำเป็นระยะระยะนะคะ นะคะนี่การส่งเสริมพัฒนาการเดี่ยวของเด็กโตขึ้นตั้งแต่เด็กหนึ่งขวบหนึ่งเดือนถึงสามขวบก็จะอยู่ในห้องแล้วก็มีการพัฒนารายบุคคลด้วยนะคะ นี่การทำความสะอาดระหว่างวันและเลิกงานแล้วเนี่ยเราก็จะ ต้องรายงานให้ครูใจทราบว่าทำจุดไหนบ้างใครเป็นคนทำนะคะทุกวันเราก็เป็นอย่างนี้กันนะคะนี่คือลักษณะของทั้งในห้องทั้งหมดและกิจกรรมทั้งหมดที่ให้กับเด็กๆของสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านสานฝันนะคะ นี่คือพื้นที่ทั้งหมดที่ใช้สอยทั้งหมดสำหรับเด็กนะคะ เรามุ่งมั่นพัฒนา มาอย่างต่อเนื่องนะคะครูใจเคย ได้รับ รางวัล นะคะ เนอร์เซอรี่ดีเยี่ยมมา ถึงจะเป็นเนอร์เซอรี่เล็กๆนะแต่เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนามาอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ครูจะเป็นคนเขียนหลักสูตรการเลี้ยงพัฒนาการเด็กเองนะคะครูจะเขียนเองนะคะ เด็กๆทุกคนจะต้องได้รับ พัฒนาการอย่างสมวัยในทุกๆด้านนะคะเพื่อเติบโตไปสู่ ในรั้วโรงเรียนต่อไปนะคะ นี่นะคะ นี่คือตอนนี้ก็คือภาพของการ เช็ค ว่าเด็กในแต่ละวัยนั้นได้พัฒนาการสมวัยหรือเปล่านะคะ เราเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่นะคะ สุขสนุกกับเด็กๆกันทุกวันค่ะ คุณใจขอบคุณ ทีมงานพี่เลี้ยงมากนะคะที่เข้าใจนะคะ นี่นี่อีกจุดนะคะ ตอนนี้โควิดใช่ไหมคะ ในเนอร์เซอรี่เราก็ จะมี การจัด ระเบียบ ในการ อยู่ร่วมกัน นะคะ นี่นะคะ การมีการเปลี่ยนรองเท้านะคะ ใส่ถุงซิปล็อกให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็ผู้ปกครองก็กรณีส่งเด็กนะคะ รับเด็กส่งเด็กก็ต้องเราต้องปลอดภัยนะคะ เรามีมุมเจลสำหรับคัดกรองจุดคัดกรองนะคะ วัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีวางให้ชัดเจนนะคะ นี่คือเอ่อที่สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านสานฝันเรานะคะคุณใจขอบคุณมากๆนะคะ ที่ ลูกค้าผู้ปกครองทุกท่านที่มาใช้บริการที่นี่ นี่คือมุมหนึ่งสำหรับเด็กนะคะ กรณีที่ตอนนี้นะคะ โควิด สิบเก้า นะคะทำให้เราต้องมา เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตกันใหม่ นี่คือวิถีใหม่ของเรานะคะ การนอนระยะห่างของเด็กนะคะ การ ยืนเข้าแถว ระยะห่าง ทุกวันนะคะ มีการวัดอุณหภูมิในระหว่างวันนะคะ ก่อนและเข้า นะคะ นี่คือสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านสานฝันนะคะ คุณใจขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ คุณใจเปิดมา สิบเก้า ปี เท่ากับอายุของลูกสาวคนแรกนะคะ นี่นะคะ คุณใจจะเก็บทุกอย่างนะคะ ไว้ใน ในโน้ต พี่เลี้ยงก็จะส่งรายงานทุกอย่างนะคะ นี่คือลักษณะของรายงานของการรายงานของพี่เลี้ยงว่าเขาทำอะไรบ้างต่อวันนะคะ